สวัสดีครับ ชั่วโมงนี้ มาพบกับคุณครูเพิ่มศักดิ์วิชัยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชาสุขศึกษาพลศึกษา รหัสวิชาทช 21002 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สาระการเรียนรู้ทักษะการดำเนินชีวิต ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะครับ ข้อ 1 ข้อใดคือโครงสร้างของระบบหายใจ 1. ปาก หลอดลม กล่องเสียง 2. ปอด หลอดเลือดดำ ท่อลม 3. จมูก หลอดลม ปอด 4. คอหอย หลอดลม ปอด เฉลยนะครับ ข้อ 3 จมูก หลอดลม ปอดครับ ต่อไปข้อที่ 2 อวัยวะในข้อใดทำหน้าที่กำจัดของเสียออกจากร่างกาย 1. ม้าม 2. ไต 3. ถุงลม 4. หัวใจ เฉลยนะครับ ข้อ 2 ไต ต่อไปข้อที่ 3 ข้อใดอธิบายหน้าที่การทำงานของระบบผิวหนังได้ถูกต้อง 1. ห่อหุ้ม ปกคลุมร่างกาย 2. รับออกซิเจนภายนอกเข้าสู่ร่างกาย 3. นำอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกาย 4. ช่วยทำให้ร่างกายเกิดความเคลื่อนไหว เฉลยนะครับ ข้อ 1 ห่อหุ้มปกคลุมร่างกายครับ ต่อไปข้อที่ 4 บุคคลในข้อใดปฏิบัติตนไม่ถูกต้องในการดูแลรักษาระบบไหลเวียนของเลือด 1. นิดชอบรับประทานอาหารที่มีกะทิผสม 2. น้อยออกกำลังกายทุกวัน 3. เล็กรับประทานอาหารครบ 5 หมู่ 4. 1. ไม่ดื่มสุราและไม่สูบบุหรี่ เฉลยครับ ข้อ 1 นิดชอบรับประทานอาหารที่มีกะทิผสม ต่อไปข้อที่ 5 ครับ ข้อใดคือการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายของเพศหญิงอายุ 11-13 ปี ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด 1. น้ำเสียงมีลักษณะทุ้มและกังวานขึ้น 2. มีสิวขึ้นบริเวณใบหน้า 3. หน้าอกขยายใหญ่และเต้านมเจริญเติบโตขึ้น 4. รูปร่างสูงขึ้นและมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น เฉลย ข้อ 3 ครับ หน้าอกขยายใหญ่และเต้านมเจริญเติบโตขึ้น ต่อไปข้อที่ 6 ผู้สูงอายุมักจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมข้อใดเด่นชัดที่สุด 1. ความสัมพันธ์กับคนอื่นๆและญาติพี่น้องลดลง 2. บทบาทผู้นำในครอบครัวลดลง 3. ขาดการยอมรับจากลูกหลาน 4. ความรับผิดชอบต่องานอาชีพลดหรือสิ้นสุดลง เฉลยครับ ข้อ 4 ความรับผิดชอบต่องานอาชีพลดหรือสิ้นสุดลง ข้อที่ 7 ข้อใดคือการออกกำลังกายช่วยคลายเครียดได้อย่างดี 1. ร่างกายรู้สึกสดชื่น 2. เกิดความสนุกสนาน 3. ทำให้ลืมความเครียดไปชั่วขณะ 4. ร่างกายหลั่งสารความสุขขณะออกกำลังกาย เฉลย ข้อ 4 ครับ ร่างกายหลั่งสารความสุขขณะออกกำลังกาย ข้อที่ 8 ข้อใดเป็นวิธีป้องกันและหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ 1. สมศรีมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน 2. แก้วตาแสวงหาและเรียนรู้ด้วยตนเอง 3. ปิติใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ 4. ดวงใจเป็นเด็กบ้านแตก เฉลยครับ ข้อ 3 ปิติใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ข้อที่ 9 ข้อใดจัดเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานทั้งหมด 1. ข้าว มะละกอ น้ำตาล เครื่องในสัตว์ และถั่วเมล็ดแห้ง 2. ข้าว แป้ง น้ำตาล ไขมัน และน้ำมัน 3. นม น้ำตาล กล้วย ไขมัน และน้ำมัน 4. ส้ม นม เนื้อสัตว์ เครื่องในสัตว์ และถั่วเมล็ดแห้ง เฉลยครับ ข้อ 2 ข้าว แป้ง น้ำตาล ไขมัน และน้ำมัน ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ครับ ถ้าร่างกายขาดคาร์โบไฮเดรตจะได้พลังงานทดแทนจากสารอาหารประเภทใด 1. วิตามินและเกลือแร่ 2. โปรตีนและไขมัน 3. โปรตีนและเกลือแร่ 4. วิตามินและไขมัน เฉลยครับ ข้อ 2 โปรตีนและไขมัน ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพทางเพศสำหรับสุขภาพทางเพศนะครับ เกิดจากความสุขซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องไม่เคยถูกจำกัดด้วยเพศ วัย ชนชาติ สุขภาวะทางเพศ ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนล้วนต้องการเช่นกัน แผนงานสร้างเสริมภาวะทางเพศ โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ และมูลนิธิสร้างความเข้าใจเรื่องสุขภาพผู้หญิง ได้ดำเนินงานผลักดันวาระการสร้างสุขภาวะทางเพศขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะสุขภาวะทางเพศไม่ได้มีความหมายแคบๆแค่เรื่องเพศสัมพันธ์ แต่มีความหมายลึกซึ้งและมีมิติที่กว้างกว่านั้น เพราะสังคมนั้นมีความหลากหลายทางเพศมากกว่าแค่ หญิงหรือชาย ไม่ว่าจะเป็นสาวประเภทสองหรือหญิงรักหญิง ชายรักชาย หรือผู้ที่รักสองเพศ และยังปฏิบัติเพื่อคู่รัก ที่สำคัญคือมีความรับผิดชอบต่อสังคมและตนเองในเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย วิธีการปฏิบัติเพื่อการมีสุขภาพทางเพศที่ดี ควรคำนึงถึง การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย โดยไม่เปลี่ยนคู่หรือมีเพศสัมพันธ์กับบุคคลที่ไม่ใช่สามีภรรยาตนเอง ถ้าคิดจะมีเพศสัมพันธ์กับบุคคลที่ไม่ใช่คู่ของตน ควรป้องกัน ความไม่ปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้น โดยใช้ถุงยางอนามัย เน้นการรักษาความสะอาดส่วนบุคคล เมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วควรต้องรีบทำความสะอาดส่วนบุคคลไม่หมักหมม เพราะจะทำให้เกิดเชื้อโรค ซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการคันจนลุกลาม เป็นโรคที่อวัยวะเพศได้ การวางแผนครอบครัวและการคุมกำเนิด คือการที่คู่สมรส วางแผนในเรื่องการมีบุตรว่าจะมีเมื่อใด จะมีกี่คน แต่ละคนเว้นนานเท่าใด ทั้งนี้เพื่อให้เหมาะสมกับความพร้อมและความต้องการของคู่สมรส ส่วนการคุมกำเนิดนั้น เป็นวิธีการเพื่อไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ ซึ่งมีอยู่หลายวิธีได้แก่ 1. การใช้ถุงยางอนามัย ถุงยางอนามัยมีลักษณะเป็นถุงที่ทำด้วยยางบางๆยืดได้ ใช้สวมอวัยวะเพศชายขณะที่แข็งตัวพร้อมที่จะร่วมเพศ 2. การรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิด ยาเม็ดคุมกำเนิดประกอบด้วยฮอร์โมนสังเคราะห์2ชนิด คือเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน ซึ่งจะออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมน ที่อยู่ตามธรรมชาติของร่างกายของผู้หญิง และสร้างกลไกต่างๆในร่างกาย เพื่อที่จะป้องกันการตั้งครรภ์ ด้วยการป้องกันไม่ให้ไข่สุกและยับยั้งการตกไข่ ตลอดจนทำให้มูกบริเวณปากมดลูกเหนียวข้นจนตัวอสุจิจะผ่านเข้าสู่โพรงมดลูกได้ยาก ยาเม็ดคุมกำเนิดที่ใช้อยู่ทั่วไปมีอยู่3แบบคือ 1. แบบ 21 เม็ด ยาเม็ดในแผงจะประกอบด้วยฮอร์โมนทั้งหมด การเริ่มรับประทานยาเม็ดแรกให้เริ่มตรงกับวัน ของสัปดาห์ที่ระบุในแผงยา 2. แบบ 28 เม็ด ยาเม็ดใน1แผง จะประกอบด้วยฮอร์โมน 21 เม็ด และส่วนที่ไม่ใช่ฮอร์โมนอีก 7 เม็ด ซึ่งมักจะมีขนาดเล็กกว่าหรือใหญ่กว่า 21 เม็ดแรก การเริ่มรับประทานยาแผงแรกให้เริ่มรับประทานยาในวันแรกที่ประจำเดือนมา โดยรับประทานยาเม็ดแรกในส่วนที่ระบุว่าเป็นจุดเริ่มต้น 3. แบบรับประทานหลังร่วมเพศภายใน 24 ชั่วโมง แต่เดือนหนึ่งไม่ควรใช้เกิน 4 ครั้ง ยานี้ใช้กินทันทีหรือภายหลัง 24 ชั่วโมงหลังร่วมเพศ และควรกินยาอีก 1 เม็ดในเวลา 12 ชั่วโมงต่อมา 3. การฝังยาเม็ดคุมกำเนิดใต้ผิวหนัง ยาประเภทนี้มีส่วนประกอบของเอสโตรเจนสูง มีฤทธิ์ทำให้ไข่ที่ผสมแล้วไม่สามารถฝังตัวได้ในผนังมดลูก เป็นยาคุมกำเนิดชนิดฝังไว้ใต้ผิวหนังบริเวณ ด้านใต้ท้องแขนของผู้หญิง มีลักษณะเป็นแคปซูลเล็กๆ 6 อัน ยาจะซึมจากแคปซูลเข้าสู่ร่างกายอย่างสม่ำเสมอ สามารถคุมกำเนิดได้นานถึง 5 ปี 4. การใส่ห่วงอนามัย ใช้โดยการใส่ห่วงอนามัยไว้ในโพรงมดลูก ซึ่งแพทย์จะเป็นผู้ใส่ห่วงให้ สามารถคุมกำเนิดได้ 3-5 ปี แล้วจึงมาเปลี่ยนใหม่ แต่ก็มีบางชนิดที่ต้องเปลี่ยนทุกๆ 2 ปี วิธีนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ยังไม่เคยมีบุตร 5. การฉีดยาคุมกำเนิด ใช้กับผู้หญิง ฉีดครั้งหนึ่งป้องกันได้นาน 3 เดือน อาจมีข้อเสียอยู่บ้างคือ เมื่อต้องการมีบุตร อาจต้องใช้เวลานานกว่าการตั้งครรภ์และไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ 6. การนับระยะปลอดภัย คือการนับวันก่อนประจำเดือนมา 7 วัน และหลังประจำเดือนมา 7 วัน เพราะไข่ยังไม่สุกและเยื่อบุโพรงมดลูกกำลังเปลี่ยนแปลง ถ้าประจำเดือนมาไม่แน่นอน การคุมกำเนิดวิธีนี้อาจผิดพลาดได้ 7. การหลั่งอสุจิภายนอก คือการหลั่งน้ำอสุจิออกมานอกช่องคลอด แต่ก็อาจมีน้ำอสุจิบางส่วนเข้าไปในช่องคลอดได้ วิธีนี้จึงมีโอกาสตั้งครรภ์ได้สูง 8. การผ่าตัดทำหมัน เป็นการคุมกำเนิดแบบถาวร ดังนั้นผู้ที่จะทำหมันจะต้องแน่ใจแล้วว่าจะไม่มีบุตรอีก ซึ่งสามารถทำได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ในการทำหมันชายทำโดยแพทย์ใช้เวลาประมาณ 10 นาที การทำหมันหญิงแบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ 1. การทำหมันเปียก คือการทำหมันหลังคลอดบุตรใหม่ๆ ภายใน 24-48 ชั่วโมง เพราะจะทำได้ง่าย เนื่องจากมดลูกยังมีขนาดใหญ่และลอยตัวสูง 2. การทำหมันแห้ง คือการทำหมันในระยะปกติ ขณะที่ไม่มีการตั้งครรภ์ หรือหลังจากคลอดบุตรมานานแล้ว มดลูกจะมีขนาดปกติและอยู่ลึกลงไปในอุ้งเชิงกราน การทำหมันแห้งอาจทำได้หลายวิธี เช่น ผ่าตัดทางด้านหน้าท้อง ผ่าตัดทางด้านช่องคลอด โดยใช้เครื่องมือต่างๆ ที่ทันสมัยช่วย 9. การคุมกำเนิดด้วยยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉิน เป็นการป้องกันการตั้งครรภ์เฉพาะฉุกเฉิน เช่น การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ใช้การป้องกันวิธีอื่นมาก่อน ใช้ถุงยางอนามัยเสร็จแล้วไม่แน่ใจว่าจะรั่วหรือแตก ลืมกินยาคุมกำเนิดแบบประจำวันติดต่อกัน 2 วัน ใส่ห่วงอนามัยแต่ห่วงหลุด มีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่ไม่ปลอดภัย กรณีถูกข่มขืน ซึ่งองค์กรอนามัยโลก ได้ให้การรับรองว่าการกินยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินเป็นวิธีที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ได้ระดับหนึ่ง ยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินจะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดก็ต่อเมื่อมีการนำมาใช้ตามข้อบ่งชี้ที่กำหนดไว้ และใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น สำหรับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นบ่อยก็คือ การมีรอบฤดูผิดปกติ คลื่นไส้ อาเจียน แต่หากใช้บ่อยและต่อเนื่อง มีโอกาสตั้งครรภ์นอกมดลูกได้ การทำแท้ง หมายถึง การทำให้การตั้งครรภ์สิ้นสุดก่อนอายุครรภ์ 28 สัปดาห์ สำหรับประเทศไทย การทำแท้งยังไม่เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะกระทำโดยแพทย์ปริญญา หรือหมอเถื่อนก็ตาม กฎหมายจะอนุญาตให้ทำแท้งได้ 2 กรณีคือ กรณีถูกข่มขืน และกรณีตั้งครรภ์นั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพของมารดาและทารกในครรภ์สำหรับเนื้อหาอื่นๆ ขอให้นักศึกษาไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้ที่ หนังสือเรียนในรายวิชาสุขศึกษาพลศึกษา รหัสวิชาทช 21002 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ